แล้ววันนี้นะคะแตงโมจะพาทุกคนมาดูเครื่องประดับในร้าน KANEKOJI กัน
มาเริ่มที่สร้อยคอเส้นนี้กันเลยนะคะ จากแบรนด์ Van Cleef and Arpels จะช่วยนำโชคเรื่องความมั่งคั่ง และความโชคดีให้กับผู้ที่สวมใส่ในร้านเราก็จะมีแหวนจากหลากหลายแบรนด์ด้วยกัน มาเริ่มกันที่แบรนด์ Cartier กันเลย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่นำมาใช้เป็นแหวนแต่งงาน
แตงโมจะหยิบยกเครื่องประดับชิ้นไหนจากแบรนด์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ The Muse by KANEKOJI ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแตงโมจะพาทุกคนมาดูเครื่องประดับในร้าน KANEKOJI กัน ร้านของเราจะมีเครื่องประดับอยู่หลายชิ้นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูแหวนกำไลที่คาดผมรวมไปจนถึงนาฬิกาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแตงโมจะหยิบยกเครื่องประดับชิ้นไหนจากแบรนด์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่สร้อยคอเส้นนี้กันเลยนะคะ จากแบรนด์ Van Cleef and Arpels ค่ะ รุ่น Vintage Alhambra Pendant จาก Alhambra Collection ค่ะ ย้อนไปในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ ที่แบรนด์ Van Cleef and Arpels ได้ผลิตเครื่องประดับสุดฮิตเส้นนี้ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากใบ clover สี่แฉกค่ะสร้อยเส้นนี้นะคะทำมาจากหิน carnelian และประดับด้วยอะไหล่สี yellow gold ค่ะ โดยตัวหิน carnelian นะคะจะมีความเชื่อว่าช่วยสามารถกระตุ้นแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ผู้สวมใส่มีชีวิตชีวา และยังมีความเชื่อว่าจะช่วยนำโชคเรื่องความมั่งคั่ง และความโชคดีให้กับผู้ที่สวมใส่ด้วยค่ะสร้อยเส้นนี้น่าจะเป็นสร้อยที่ถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ หรือจะเป็น headband จาก Dior ชิ้นนี้อย่าง D-Stripe Headband ที่มาในสีกรมและสีขาว ด้านในจะปักคำว่า Christian Dior Paris ซึ่งจะใส่แล้วทำให้รู้เลยว่าเป็น headband จาก Dior ค่ะ ก็จะช่วยเสริมลุคของทุกคนได้นะคะ ในวันที่ใส่ blazer และกางเกงขายาว เพิ่ม headband สักชิ้นก็จะช่วยให้ลุคของทุกคนดู complete มากขึ้นค่ะ มาต่อที่แหวนกันบ้างนะคะ ในร้านเราก็จะมีแหวนจากหลากหลายแบรนด์ด้วยกันค่ะ และแหวนที่แตงโมหยิบยกมาให้ทุกคนดูในวันนี้ก็จะมี สอง แบรนด์ด้วยกันอย่าง Cartier และ Gucci ค่ะ มาเริ่มกันที่แบรนด์ Cartier กันเลยนะคะ กับรุ่นยอดนิยมสุดคลาสสิกอย่างรุ่น Love Ring ค่ะ เป็นคอลเลคชันที่มีสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่นำมาใช้เป็นแหวนแต่งงานกันค่ะ ด้วยดีไซน์นะคะ สามารถใส่ได้ทุกเพศและติดตัวได้ทุกวันเลยค่ะ แหวน Gucci By for Love Ring เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นนะคะ ถ้าใครชอบลุคเท่ๆหน่อยต้องถูกใจแน่เลย สามารถใส่เป็นเครื่องประดับยูนิเซ็กได้เลยค่ะ กำไลจากร้าน KANEKOJI ก็มีนะคะ อย่างรุ่นนี้เลย Hermès Clic-Clac สีขาว ซึ่งสามารถใส่ได้ทุกเพศเลยนะคะ ถ้ายิ่งคุณผู้หญิงใส่จะให้ลุคที่ดูสวยแพงเสริมลุคให้ดูคุณหนูมากเลยค่ะ ในร้านของเราก็ไม่ได้มีกำไลแค่ชิ้นนี้นะคะ ถ้าทุกคนสนใจอยากจะดูชิ้นอื่นๆ ก็มาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะ ที่ Sukhumvit ยี่สิบสี่ ค่ะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะ อย่างนาฬิกาที่ร้านเราก็จะมีนาฬิกาจากหลากหลายแบรนด์ด้วยกัน อย่างแบรนด์นี้นะคะที่แตงโมหยิบยกให้ทุกคนดูก็คือแบรนด์ Chanel นั่นเอง และนี่คือรุ่น Chanel Boyfriend Guilloche Dial Watch ค่ะ นาฬิกาดีไซน์สุดหรูจากแบรนด์ Chanel ค่ะ ตัวเรือนเหลี่ยมมีความผสมผสานระหว่างความ masculine และความ feminine ได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ สายนะคะเป็นสาย steel ลายผ้า twist สามารถถอดออกเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือ Louis Vuitton Smart Watch ค่ะ เป็นนาฬิกาแบบ Smart Watch ที่มีระบบเป็นของตัวเอง มีสายให้เลือกหลากหลายแบบสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ และอย่างเรือนนี้นะคะจะเป็นสายสีแดงจะช่วยเสริมลุคให้ดูหรูหราและดูเท่ในเวลาเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเครื่องประดับจากทางร้าน KANEKOJI ที่แตงโมรวบรวมมาให้ทุกคนดูกันในวันนี้ มีชิ้นไหนถูกใจทุกคนกันบ้างคะ ถ้าทุกคนถูกใจเครื่องประดับเหล่านี้นะคะ ก็มาช้อปปิ้งได้ที่หน้าร้าน KANEKOJI Sukhumvit ยี่สิบสี่ ค่ะ หรือช่องทางออนไลน์ Instagram KANEKOJI underscore official ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้ววันนี้แตงโมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ